แอนกับบอยเป็นคู่สร้างคู่สม <laughs> คู่สม อีหลี มาอ่าน เออ คู่สร้าง น้องแอนต้องอ่านแก้ไขไปด้วยนะบางคนก็พิมพ์ฟ้าว
คนพิมพ์ใช่ไหมคนอธิบาย สวยไหมครับ
พี่น้อย
ไม่ได้มีหน้าที่อะไรนะครับ ก็จะมานั่งให้กำลังใจ เดี๋ยวจะไปจอบดูนะครับ อันตอนเสาร์รายการชิงช้าสวรรค์นะครับผม เขาเป็นรุ่นบุกเบิกครับ
โอ้โหใช่คำว่าผมจะเป็นชิงช้าสวรรค์ในรูปแบบใหม่ ซึ่งก็จะนำศิลปินที่เป็นผลผลิตของชิงช้าสวรรค์มาโชว์
ครับ
ซึ่งแอนก็เป็นหนึ่งในนั้น ก็ขอบคุณเวิร์กพอยต์แล้วก็ขอบคุณชิงช้าสวรรค์ด้วยนะคะ ที่ให้โอกาส ถือว่า คือชีวิตแอนเนี่ย ก่อนที่สิมาหอมือนี่ก็เกิดมาจากชิงช้าสวรรค์นี่แหละ
ครับเวิร์กพอยต์นี่เลย
ทำให้ทุกคนรู้จักใช่
สวยมากค่ะ ขอบคุณครับ มีคนว่าเจ้างามไหม
ว่างให้พี่โต้งเสมอเลยค่ะ
ไม่เปลี่ยน มี เปลี่ยนในเวลา
กำลังใจดีค่ะ
ตัวเองเสียงดีมากเลยครับ
วันนี้น้องหวนคืนมา อยากให้รู้ว่าน้องนี้ ยัง ดอกคือบอกของมาไทยนู่ดังว่าจ้ะ
ตัวเอง ตัวเองอย่าทำแบบตาอ่อย ทำตาแบบดีๆ
ทำไม
ตัวเองชอบอ่อย
จะไปถ่ายข้างนอกเต็มตัว
ใช่ใช่ข้างนอกเสร็จแล้ว
เพราะว่า
ใส่รองเท้า
ใส่ชุดให้เขาแหมเอารองเท้าส้นสูงด้วย อยากให้รู้ว่า น้องก็มาดู คุณพี่เขาแต่งหน้านะคะ
เขาจะให้ไปช็อปก่อน ก่อนที่จะเปิด
มันเหมือนมัน